เตรียมพบกับการแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่ โขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอน สัตยาพาลี กำลังจะกลับมาสร้างความประทับใจให้ทุกท่านอีกครั้ง เรื่องราวรามเกียรติ์สุดคลาสสิกที่ทุกคนรอคอยพร้อมเปิดให้จองบัตรเข้าชมแล้ว โขนชุดนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อการอนุรักษ์ศิลปะการแสดงโขนของไทยให้คงอยู่สืบไป การแสดงจะเริ่มขึ้นในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และจะเปิดม่านการแสดงไปจนถึงวันที่ 8 ธันวาคม 2568 เลยทีเดียว ใครที่พลาดรอบสื่อมวลชนไปเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เวลา 19 นาฬิกาไม่ต้องเสียใจเพราะคุณยังมีโอกาสชมการแสดงจริง บัตรเข้าชมมีให้เลือกหลายราคา เริ่มต้นตั้งแต่ 600 บาทไปจนถึง 2,000 บาท และมีราคาพิเศษสำหรับนักเรียนเพียง 200 บาท หาซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ อะไรที่ทำให้โขนชุดนี้พิเศษ นอกจากเนื้อเรื่องที่สนุกสนานและน่าติดตามแล้วการแสดงชุดนี้ยังเต็มไปด้วยนักแสดงเยาวชนรุ่นใหม่มากฝีมือที่ผ่านการคัดเลือกและฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์คีตศิลป์และศาสตร์อื่นๆอีกมากมาย เตรียมตื่นตาตื่นใจไปกับแสงสีเสียงและเทคนิคพิเศษสุดอลังการพร้อมชมความงดงามของเครื่องแต่งกายที่ประณีตบรรจง เรื่องราว สัตยาพาลี เกี่ยวกับอะไร เรื่องราวจะพาคุณดำดิ่งสู่การผจญภัยของตัวละครต่างๆในรามเกียรติ์ตั้งแต่ทศกัณฐ์แปลงกายเป็นปูยักษ์ย้ายเพื่อทำลายพิธีโสกันองคตกุมารแต่พาลีผู้มีฤทธิ์จากพระอิศวรกลับมาปราบได้ต่อมาเกิดเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างพาลีและสุครีพจนนำไปสู่การต่อสู้และบทสรุปที่น่าติดตาม แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น ยังมีเรื่องราวของทศกัณฐ์ที่ให้นางมณโฑทำน้ำทิพย์ชุบชีวิตพลยักษ์แต่หนุมานและเหล่าวานรก็มาขัดขวางได้สำเร็จ คุณคิดว่าอะไรคือข้อคิดที่สำคัญที่สุดจากเรื่องนี้ เรื่องราว สัตยาพาลี สอนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสัจคุณธรรมความกตัญญูความซื่อสัตย์การรักสามัคคีและการทำหน้าที่ของตนเอง คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการแสดงโขนชุดนี้จะสะท้อนคุณค่าเหล่านี้ได้อย่างไร คุณคิดว่าการแสดงโขนมีความสำคัญอย่างไรต่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย